เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน วันนี้รอบค่ำครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวของมาติอุสคุนยากันต่อภายหลังเมื่อคืนที่ผ่านมาครับสื่อเล็กสื่อใหญ่ในอังกฤษเล่นข่าวคึกโครมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เริ่มเปิดฉากเดินหน้าเจรจาคว้าตัวกองหน้าทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เข้ามาร่วมทีมแล้วอยู่ที่ล่าสุดในช่วงเย็นนี้นะครับสายข่าวระดับเทียร์หนึ่งฝั่งแมนยูอย่างลอรี่วิทเวลของ The Atlantic ได้ออกมาร่วมยืนยันอีกครั้งว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เริ่มพูดคุยกับทั้งวูฟแฮมตันและก็ตัวแทนของมาติอุสคุนยาสำหรับการดึงเจ้าตัวเข้าร่วมทีมแล้วอยู่ที่ดีลนี้ครับรูเบนอาโมริมและผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกฝ่ายมีความเห็นตรงกันว่าจะพยายามดึงคุนยาเข้ามาสู่ทีมอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เป็นที่ชัดเจนในเรื่องของราคาแล้วครับที่วูฟแฮมตันยังคงหนักแน่นเรื่องค่าตัวจำนวน หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งก็เป็นค่าฉีกสัญญาของนักเตะแต่ได้ว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ปิดโอกาสสำหรับการแบ่งจ่ายตามโครงสร้างการชำระเงินจากทัพผีแดงเช่นกันครับซึ่งก็จะเป็นการแบ่งจ่ายเป็นงวดๆเหมือนที่สโมสรทำการซื้อนักเตะในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาทั้งห้ารายที่จะค่อยๆทยอยแบ่งจ่ายเป็นงวดๆไปนั่นเองครับ ทางด้านอีกหนึ่งเหยี่ยวข่าวชั้นนำอย่างฟลาบิซโอโรมาโนครับที่ล่าสุดวันนี้เจ้าตัวก็ได้เปิดเผยข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับการพยายามคว้าตัวมาติอุสกุนยาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกันโดยที่เขาเนี่ยครับก็ยืนยันว่ามาติอุสกุนยานะให้ความสำคัญกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากขึ้นแล้วในตอนนี้ด้วยเขาเนี่ยกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ไม่ได้สนว่าทีมปีศาจแดงของเราจะได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าหรือเปล่าด้วยโดยที่โรมาโน่ครับได้ชี้แจงผ่านทางช่อง YouTube ของเจ้าตัวว่าเรารู้อยู่แล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลสนใจมาติอุสกุนยาและก็มีชื่อเขาอยู่ในลิสต์ของทั้งสองทีมแต่ผมคิดว่าตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังนำเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวมาติอุสคุนยาจากวูฟแฮมตันไปร่วมทีมเจ้าตัวเนี่ยถึงแม้เพิ่งจะต่อสัญญาใหม่กับทีมเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งมีค่าฉีกสัญญาที่ หกสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องเจรจากับวูฟก็ได้เพียงแค่ตกลงรายละเอียดเรื่องการชำระเงินและก็เงื่อนไขอื่นๆก็พอแล้วสิ่งสำคัญในตอนนี้ก็คือต้องตกลงเงื่อนไขกับนักเตะเองไม่ใช่กับสโมสรเพราะว่ามีค่าฉีกสัญญาอยู่แล้วและผมบอกได้เลยว่าในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะมีการพูดคุยกับเอเย่นของมาติอุสคุนยาอีกครั้งการพูดคุยครั้งนี้ออกมาดีมากเพราะว่าแมนยูไนเต็ดอธิบายโปรเจกต์ของทีมในฝั่งนักเตะให้ฟังได้ชัดเจนและที่สำคัญก็คือคุนยากับทางรูเบนอาโมริมนะมีเคมีที่เข้ากันอย่างมากมีคนบอกกับผมว่ามาริอุสคุนยาแมนยูไนเต็ดและก็รูเบนอาโมริมมีความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันได้ดีมากทำให้การเจรจาครั้งนี้ถือว่าน่าพอใจสุดๆและด้วยเหตุผลนี้แหละทางแมนยูไนเต็ดน่ะเลยนำหน้านิวคาสเซิลและก็ทีมอื่นๆที่สนใจในตัวเขา จริงๆ แล้วก่อนหน้านี้มาริอุส คุนยาเคยเป็นเป้าหมายในฝันของ Nottingham Forest ที่ยังไม่ลุ้นไปแชมเปี้ยนส์ลีกและก็ยังเคยอยู่ในลิสต์ของอาร์เซนอลเมื่อเดือนธันวาคมด้วย แต่ทว่าพวกเขาไม่เดินหน้าต่อ และตอนนี้แมนยูไนเต็ดนำหน้าแล้ว และจากที่ผมรู้มาแมนยูไนเต็ดกำลังเร่งปิดดีลนี้ให้ไวที่สุด และผมก็ไม่คิดว่าเราจะต้องมานั่งลุ้นเรื่องของมาริอุส คุนยาในเดือนกรกฎาคม สิงหาคม หรือว่าช่วงวันที่ท้ายของตลาดนักเตะด้วยซ้ำแมนยูไนเต็ดพยายามเดินเกมให้เร็วที่สุดเพื่อแซงหน้าทีมอื่นๆ แถมก็ยังต้องคำนึงถึงเรื่องของ Financial Fair Play ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาน่ะจะต้องวางแผนเรื่องตัวเลขให้ดีที่สุด แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ความเคลื่อนไหวฝั่งนักเตะเริ่มแล้ว เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะมีการพูดคุยที่ดีมากกับเอเย่นต์ของนักเตะ และทางคุนย่าเองก็เป็นเป้าหมายที่เหมาะสมจะเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆ ดังนั้นการเจรจาสำหรับดีลนี้ถือว่าเดินหน้าไปอย่างราบรื่นมากๆจากนั้นครับฟลาบิซโอโรมาโนก็ได้เสริมถึงข่าวลือระหว่างแมนยูไนเต็ดกับวิกตอร์ซิมเฮนที่สื่อฝั่งตุรกีออกมาโหมหนักมากว่านักเตะได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับกองทัพปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งต่อเรื่องนี้ครับฟลาบิซโอโรมาโนก็ได้เสริมเอาไว้ว่า ที่ผมทราบมาก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจวิกตอร์ซิมเฮนเป็นอย่างมาก แต่ทว่าก็ยังไม่มีข้อตกลงใดๆณขณะนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังรอที่จะดูว่าพวกเขาจะผ่านเข้าไปเล่นในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือไม่ เพื่อที่จะทำความเข้าใจว่าพวกเขาสามารถลงทุนกับกองหน้าตัวเป้าได้มากน้อยแค่ไหนในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งการไปยังแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นหมายถึงว่าพวกเขาน่าจะมีเงินพอสำหรับซื้อกองหน้าแพงๆเข้าร่วมทีม ก็สำหรับดีลของมาริอุส คุนยาครับ เมื่อดูจากทิศทางของกระแสข่าวแล้ว หากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ตัวของมาริอุส คุนยาก็น่าจะได้เป็นนักเตะคนใหม่ เผลอๆจะเป็นคนแรกในตลาดซัมเมอร์นี้ของทีมเราด้วยนะครับ มาต่อกันที่เรื่องราวในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันบ้างครับ ที่ก็ยังคงถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ในช่วงก่อนหน้ากระแสจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับ บ้างก็บอกว่าแมนยูไนเต็ดไม่ได้มองการซื้อผู้รักษาประตูคนใหม่นั้นสำคัญ เพราะว่ากำลังโฟกัสไปยังตำแหน่งอื่นมากกว่า แต่บางรายงานครับก็บอกว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูทางแมนยูไนเต็ดนั้นให้ความสำคัญพอๆกับการซื้อกองหน้าคนใหม่เลย ทั้งนี้ครับจากรายงานล่าสุดของอาโบลาสื่อของโปรตุเกสได้ออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงส่งทีมแมวมองเข้าตามเช็คฟอร์มของดิโอโกคอสตาประตูจอมหนิบของ เอฟ ซี ปอร์โตอย่างต่อเนื่องครับ รวมถึงในเกมล่าสุดที่พบกับทางฟามาลีเกาด้วย และในขณะเดียวกันนะครับทางทีมเพื่อนบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีทีมงานเข้ามาส่องฟอร์มประตูรายนี้เช่นกัน เนื่องจากว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็เตรียมจะเปลี่ยนขุมกำลังของทีมแมนซิตี้ขึ้นมาใหม่ พลังพวกเขาครับก็จะไม่ต่อสัญญากับแข้งตัวเก่าๆหลายคนทั้งเควินเดบรอยก่อนหน้า และล่าสุดนะครับตามข่าวแบร์นาโดซิลบาก็เป็นอีกคนครับที่อาจจะโดนโละออกจากทีม และตามข่าวเอเดสันก็เตรียมจะอำลาทีมเรือใบเช่นกันด้วยอย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้สถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดที่จะคว้าตัวดิโอโก้คอสตาเข้าร่วมทีมนั้น อาจจะค่อนข้างยากเสียหน่อยครับ เนื่องจากว่าทางปอร์โต้ตั้งราคาขายไว้สูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์หรือว่าตกประมาณ เก้าสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียว ในขณะที่ฝั่งแมนซิตี้เองก็ไม่พร้อมจะจ่ายในราคานี้เช่นกัน ทั้งนี้ครับจากรายงานเพิ่มเติมทางอันเดรวิลาสโบอาสที่เป็นผู้ในการกีฬาของ เอฟ ซี ปอร์โต้ไม่ปิดโอกาสจะปล่อยนักเตะออกไป แต่ทว่าก็ต้องเป็นหลังศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเท่านั้นครับ ไปต่อกันที่ดีลของเจดอนซันโชกันหน่อยนะครับ หลังตอนนี้เป็นที่ยืนยันแล้วว่า การปล่อยยืมตัวปีกวัยยี่สิบสี่ปีให้กับเชลซียืมตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา พร้อมกับมีออปชั่นซื้อขาดนั้น คือตอนนี้ครับออปชั่นดังกล่าวสามารถเปิดใช้งานได้ทันทีแล้ว และทีมสิงห์บลูนะการันตีแล้วนะครับว่าพวกเขาจะไม่จบต่ำกว่าอันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกด้วยที่ในออปชั่นบังคับซื้อนี้ครับเชลซีจะต้องจ่ายในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดส่วนตัวอื่นก็จะเป็นหน้าที่ของเชลซีเองแล้วจะคุยกับนักเตะ อย่างไรก็ตามครับ อย่างที่เราทราบกันว่าเชลซีจะไม่ซื้อขาดก็ได้กับดีลนี้ เพียงแต่ว่าต้องจ่ายค่าปรับที่อาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ ล้านปอนด์ให้กับแมนยูไนเต็ดแทน โดยสำหรับซีซั่นนี้ครับทางซันโชลงเล่นให้กับเชลซีไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เกมในลีกทำได้ สาม ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ด้วยกันครับ มากันที่บทสัมภาษณ์ของแพทริก ดอกู วิงแบ็กวัย ยี่สิบ ปีที่เพิ่งจะย้ายเข้ามาสู่ทีมในช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมาครับโดยเจ้าตัวนั้นได้เปิดใจกับทาง Sky Sports สื่อในอังกฤษถึงสิ่งที่เขาต้องปรับปรุงในการเล่นในพรีเมียร์ลีก รวมถึงการรับมือกับแรงกดดันภายใต้การเล่นให้กับสโมสรระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการจะกลับไปสู่จุดสูงสุดให้ได้โดยไวที่สุด โดยกับเรื่องนี้ครับแพทริก ดอกูได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่าผมแค่ต้องปรับปรุงการตัดสินใจของตัวเอง คิดให้เร็วมากขึ้นเมื่ออยู่ในสนาม และก็ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมให้ดีมากขึ้นด้วย ผมชอบที่จะขึ้นไปข้างหน้าและก็ช่วยทีมยิงประตู และผมแค่ต้องปรับปรุงเรื่องการตัดสินใจของตัวเองที่มีปัญหาอยู่บ้าง แต่มันจะต้องดีขึ้นแน่ๆ ผมคิดว่าทุกสโมสรมีความกดดันสูง แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมคิดว่าที่นี่มีความกดดันสูงมาก เพราะว่ามีความคาดหวังที่สูงมากแต่การที่คุณใจเย็นสงบเมื่ออยู่ในสนามก็ทำให้คุณพัฒนาขึ้นได้ แน่นอนว่าเมื่อคุณเข้ามาในทีมช่วงกลางซีซั่นแบบนี้คุณย่อมเจอกับความกดดัน และแฟนๆก็ต่างคาดหวังในตัวนักเตะคนใหม่ แรงกดดันก็จะสูงมากขึ้น แต่ถ้าว่าพวกเราก็จะช่วยทีมอย่างเต็มที่ให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ ผมรู้เรื่องนี้ดีตั้งแต่วันแรกที่เข้ามายังสโมสรแล้ว และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ